เราจะมาแปลงโฉมอยู่ที่ Aim on Beauty Salon ค่ะชวม <laughs> ดูสิสวัสดีค่ะโหร้านใหม่สวยงาม
ตอนนี้คือความยาวจากกลางหัวลงมาถึงปลายผม 34นิ้วใช่ไหมคะ
ประมาณ 34
34 นิ้วนะเป็นธรรมชาติที่ยังไม่ได้ไดยังไม่ได้ให้ตรงนะคะ
ค่ะ ถ้าไดลงน่าจะประมาณ35
โอเคค่ะเดี๋ยวหนู
เพราะว่าเดี๋ยวก็ยืดตัว
345
วันนี้แสงเดือนพาทัวร์ พักการท่องเที่ยวหนึ่งคลิปนะคะ
เราจะสระแล้วนะ เราจะเปลี่ยนทรงผมใหม่
เนื่องจากว่าแสงเดือนจะตัดผมสั้นในรอบ 8 ปี โดยครั้งนี้ตั้งใจว่า
สบายหัวมาก
จะตัดแล้วบริจาค เส้นผมเพื่อทอวิกสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง กับมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ ความยาวของเส้นผมแสงเดือนก่อนตัด วัดจากขวัญหรือกลางศีรษะ ได้ 34 นิ้ว หรือ 86.36 เซนติเมตร ในส่วนที่ตัดออกเพื่อบริจาคในครั้งนี้ วัดความยาวได้ 23 นิ้ว หรือ 58.42 เซนติเมตร
ทรีทเมนต์ค่ะ
เลือกใช้บริการร้านเสริมสวย M on Beauty and Salon เจ้าประจำแสงเดือนเองแหละ
3
พิกัดที่ Home Garden View สุรนารายณ์ จหอโคราช
ขนาดนี้
โทร 0649619526 ช่างนิดหน่อย
พอจะ
ราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจ ไปลองอุดหนุนดูนะคะ
เย่ ลุกไม่ขึ้น สระเสร็จแล้วสระนวดเสร็จแล้วทุกคน เราจะมารอชมความสวยงามตอนต่อไปนะคะ
การบริจาคผมมี 4 ประเภท 1. บริจาคผม บวก สมทบค่าทอขั้นต่ำ 350 บาท รับความยาว 6 นิ้วขึ้นไป 2. บริจาคผม สั่งสินค้าที่ระลึก เริ่มต้น 359 บาท รับความยาว 6 นิ้วขึ้นไป 3. บริจาคผมตามกำลัง เท่าไหร่ก็ได้ รับความยาว 6 นิ้วขึ้นไป 4. บริจาคเพื่อฝึกทอ รับความยาว 12 นิ้วขึ้นไป ส่วนตัวแสงเดือนเอง เลือกบริจาคตามข้อ 4 นะคะ เพื่อฝึกทอ 12 นิ้วขึ้นไป แต่ผมที่แสงเดือนบริจาค 23 นิ้วไปเลยจ้า
34 นิ้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไว้ผมได้ยาวขนาดนี้
วิธีก่อนส่งผมบริจาคนะคะ 1. ผึ่งแดดให้แห้งสนิทเพื่อป้องกันเชื้อรา 2. ใส่ถุงพลาสติกใสมีกันชื้นด้วยก็จะดีมากค่ะ 3. ส่งไปที่มูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เลขที่ 100 ถนนสวนผัก แขวงตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร 10170 โทร 066 805 6712-6 4. บรรจุลงซองส่งไปรษณีย์ 5. เมื่อผมถึงเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งกลับ หากติดต่อไม่ได้ ผมก็จะปะปนไปกับไม่ออกนามหรือว่าฝึกทอ ส่วนของแสงเดือนเจ้าหน้าที่ได้ส่งข้อความว่าได้รับแล้วผ่านทางเบอร์มือถือนะคะ บางท่านสงสัยว่า แล้วผมทำสีล่ะคะ บริจาคได้ไหม ตอบค่ะ ได้นะคะ ถ้าแสงเดือนจำไม่ผิดนะ ต้องให้ผมผ่านการทำสีไปแล้ว 3 เดือน เราก็สามารถบริจาคได้ตามปกติค่ะ ส่วนท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการบริจาคเส้นผมก็มี 2 ช่องทางค่ะ ก็คือ 1. โทรสอบถาม 066 085 6712 ถึง 16 เวลาจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา หรือ 2. เพจ Facebook จากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ แสงเดือนติดต่อตามข้อ 2 ค่ะ ชแวมเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ชอบแสงเดือนในลุคผมสั้นหรือว่าผมยาวดีเอ่ย ลูกค้าเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เราสวยแล้วเราจะกลับกันแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยสะใจแน่เลย
โอ้ เหมือนคนละคนเลยตอนนี้ <laughs>